พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณแชมป์พงศ์พัฒน์ ค้ำชูจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณแชมป์ได้ยินไหมได้ยินพี่ไหม
ได้ยินครับ
นี่มาแล้วคุณผู้ชมดูอันนี้คือ TFEX Time Frame 30 นาที
อ่าครับ
มีโอกาสไปต่อไหมแต่ดูเหมือนว่าไอ้ที่เปิดแก็บขึ้นมาร้อนแรงตอนช่วงเช้าย่อลงมานิดนึง
ใช่ครับมันดูตึงๆมากกว่าครับ เพราะว่ามันก็ใกล้ใกล้แนวต้านเดิมเยอะแล้ว เพราะวันนี้เรามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รับข่าวตามต่างประเทศ แล้วก็เปิดโดดมานะครับ เปิดโดดมาเนี่ยแนวต้านเดิมแล้วก็828ดังนั้นแปลว่าจากตรงเนี้ยมันก็แค่7จุดนะครับ คนก็เลยแบบอาจจะดูไม่ค่อยกล้าเล่นขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตัว RSI เนี่ยใกล้จะ overbought นะครับ เมื่อเช้าเนี้ยประมาณแบบ 78 79แหละนิดนึงนะครับจะ overbought ละ เราจะเห็นว่ารอบที่แล้วตอน overbought เนี่ยแถวนี้เลยนะครับเนี่ยประมาณ 828เนี่ยแหละเป็นจุดที่ overbought แล้วก็ไม่ผ่าน ผมก็เลยคิดว่าตรงจุดเนี้ยจะเล่นฝั่ง long เนี่ยก็อาจจะเล่นยากละนะครับ แต่ว่า short เลยก็อาจจะเสี่ยงเกินไปนะเพราะคิดว่าอาจจะรอแหละ ถ้า เกิดมันขึ้นไปถึงมากกว่า แล้วเราค่อยไป short ที่ด้านบนแถวประมาณช่วง 828 ครับ
ค่ะคุณแชมป์แต่ว่าถ้าเกิดใครเก็บมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วตรงที่มันมี divergence ขึ้นมาทำกำไรก่อนไหมเพราะมันใกล้ชนหรือว่าก็รอได้ต้องรอเพราะว่ามันอยู่แถวๆ828
ครับ ครับก็สมมติคนที่เก็บจาก Divergence ในสัปดาห์ที่แล้วมาเนี่ยต้นสัปดาห์เนี่ยเราเห็น Divergence ที่ด้านล่างนะครับก็ฟื้นขึ้นมานะครับตอนนี้ก็รอจังหวะขายแหละนะครับคือ 828 ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าจะไปถึงหรือเปล่าหรือว่าจะโดนขายลงไปก่อนดังนั้นแถวเนี้ยก็อย่างน้อยก็ take profit ไปสักส่วนหนึ่งก่อนแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ไว้รอขาย 828 ก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ไปจริงๆก็ต้องขายให้หมดแหละนะครับสำหรับตัวของฟิวเจอร์ครับ
ค่ะมันขึ้นมาด้วย sentiment จากการประชุมหรือว่า sentiment จากตลาดหุ้นข้างนอกอย่างเดียวเลยใช่ไหมคุณแชมป์ ต่างชาติ position ต่างชาติมันไม่ได้มีนัยยะอะไร
ใช่ครับมันก็ขึ้นมาจาก
support ใช่ปะ
ใช่ครับเราจะเห็นว่าโอเคพวกกระแสเงินทุนอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ได้เห็นอะไรที่มันแบบไหลเข้ามาในตัวของไทยชัดๆนะครับก็เป็นเรื่องของ sentiment แหละที่เราขึ้นตามนะครับแล้วก็พวก market breadth อะไรเงี้ยก็ยังถือว่า ไม่ค่อยดีด้วยนะครับก็เราจะเห็นว่า หุ้นที่ทำ new high เนี่ยช่วงเนี้ยก็ไม่ได้เยอะนะครับนี่อยู่ต่ำกว่า 20% เนี่ยช่วงก่อนหน้าเนี่ยตอนที่แถว 1,100 1,200 เนี่ยยังไม่เกิน 1,200 ตอนนั้น 40% นี่เราเหลือแค่ 20% เองก็แปลว่ามันหายกันไป เกินครึ่งนะครับตอนนี้จะเห็นว่าหุ้นที่แบบแบกดัชนีเนี่ยมันก็เริ่มแบบเหลือน้อยอีกแล้วนะครับก็เดลต้าอะไรก็กลับมาอีกแล้วนะครับก็เลยทำให้ตัวของภาพตลาดเนี่ยเราเลยยังไม่คิดถึงการเบรกแนวต้านเพราะว่าจะเบรกแนวต้านได้เนี่ยส่วนใหญ่มันต้องอาศัยพลังแบบหุ้นหลายๆตัวเนี่ยในการช่วยกันนะครับแต่ขึ้นมาไม่กี่ตัวอย่างนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับตัวของฟิวเจอร์ครับ
ค่ะคุณแชมป์จากการที่ Market Breadth มันลงมาเหลือแค่ 20% แล้วถ้าเกิดรอบนี้ rebound ขึ้นไปแล้วไม่ได้ทำ high สูงสุดกว่ายอด high เดิม เพราะตอนนี้มันเตี้ยลงมา 2 ยอดละ
ใช่ครับ
มันมีโอกาสจบรอบไหมขาขึ้น
ขนาดจบรอบเนี่ยผมยังคิดว่ายังไม่ได้มองขนาดนั้นนะครับคือถ้าจะจบรอบเนี่ยเราต้องเห็น new low เนี่ยที่มันพุ่งมานะครับคือตอนนี้โอเค new high มันหายแต่โชคดีที่ว่า new low ไม่ได้พุ่งนะครับตอนครั้งที่แล้วที่มันจบรอบเนี่ยคือ
อ่า
new low มันพุ่งแบบขึ้นไปแบบ 40% อะไรเงี้ยเลยนะครับแต่ตอนนี้คือ new high หายแต่โชคดีที่ว่า new low มันยังไม่ขึ้นมันก็เลยทำให้ภาพเนี่ยมันเลยดูเป็น sideway มากกว่าที่จะเรียกว่าเป็นการจบรอบครับ
ค่ะใน30นาทีเมื่อกี้ที่ดูมันอาจจะดูมีสัญญาณเตือนนะ แต่ว่าพอเป็น time frame day พอมันเป็น time frame 1วันปุ๊บอะมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ดีเนาะ
ใช่ครับคือถ้าดู time frame day เนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแย่หรอกนะครับก็คือเหมือนว่าพยายามจะสะสมกำลังแหละแล้วเดี๋ยวอาจจะรอขึ้นใหม่ถ้าเกิดเราเห็นตัว MACD เนี่ยตัดขึ้นก็ได้เพราะเราสมมติเราดูเนี่ย ว่าตัวของ MACD เนี่ยช่วงหลังๆก็ถือว่าทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ตัดขึ้นมาจากโซนด้านล่างเนี่ย
อืม
ก็ฟื้นมานะครับอันนี้มีการตัดขึ้นมาตรงนี้ ก็ฟื้นมาตรงนี้อาจจะให้สัญญาณเร็วไปหน่อยนะครับก็ฟื้นมานิดนึงแล้วลงไปใหม่แล้วก็ตัดขึ้นมาใหม่ก็จะเห็นว่า MACD ในปีนี้ performance เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยนะครับก็อาจจะเห็นการขึ้นแรงๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอน MACD เนี่ยมันพลิกมาตัดขึ้นนะครับแต่ตรงนี้คงยังลุ้นไม่ได้เพราะว่ายังห่างอยู่ยังไม่ได้ใกล้มากครับ
งั้นช่วงนี้เราอาจจะต้อง trading ในกรอบ
ใช่ครับช่วงสั้นเนี่ย trading ในกรอบไปก่อนครับ
sideway ไปก่อน เพราะว่ามันยังไม่ได้เบรกข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ข้างบนคือ 828 ข้างล่างคือเท่าไหร่คะ
ถ้าข้างล่างอันใหญ่สุดเนี่ยคือประมาณช่วงแถวประมาณใกล้ๆตรง795เลยนะครับแต่เราอาจจะมองระหว่างทางก็ได้ว่าแถวประมาณ810เนี่ยก็อาจจะเป็นแนวรับย่อยอีกจุดหนึ่งสำหรับตัวของ
อืม
SET 50 Future ครับ
ค่ะในตัวของ future นะคะคุณผู้ชมมาดูที่ทองคำบ้าง
ครับก็ทองคำก็ถือว่าโหขึ้น
ทองคำมีแท่ง 8 เมตร <laughs> ใน time frame ดู time frame 1 ชั่วโมงมีแท่ง 8 เมตรนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูก่อน
ใช่ครับคือถ้าเกิดดู time frame สั้นเนี่ยก็คือตอนประชุมแหละนะครับ3
<laughs>
ทุ่มเนี่ยพอดีเลยนะครับคือพุ่งแบบ รุนแรงมากนะครับแต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยภาพใหญ่เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นบวกนะครับจะเห็นว่าที่มันขึ้นมาเนี่ย
อืม
high มันก็ยังกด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 อยู่จะเห็นว่า high มันก็กดต่ำลงเรื่อยๆอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีสถิติตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับก็อย่างที่เราเคยคุยกันไปรอบที่แล้วว่า จริงๆเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันชอบ ขึ้นตอนแถวเดือน แถวประมาณช่วงเดือนตุลานะครับเดี๋ยวดูสถิติตัวนี้จะเห็นภาพที่
ค่ะ
ชัดเจนมากขึ้น โอเค นี่จะเป็น อันนี้จะเป็นแผนภาพรายไตรมาสนะครับนี่คือไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส3ไตรมาส4ดูแค่ตัวบนก็พอนะตัวบนเนี่ย คือ ค่าเฉลี่ยในการปรับตัวขึ้นรายไตรมาสเนี่ยในอดีตในช่วง10 ปีที่ผ่านมานะครับเราเห็นว่าไตรมาส3เนี่ยเป็นไตรมาส ที่แย่ที่สุดนะครับทองคำเนี่ยบวกมาเป็นบวกครั้งหนึ่งก็คือบวกประมาณ 2% นะครับจะเห็นว่าไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส4เนี่ยเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดนะครับส่วนไตรมาส3เนี่ยเป็นไตรมาสที่แย่นะครับก็แปลว่าเรารออีกแป๊บหนึ่งนะครับนี่ก็ใกล้ละถ้าเกิดจบเดือนหน้าได้ก็จะเป็นการเข้าสู่ไตรมาส4ละก็ไตรมาส4ทองคำก็อาจจะกลับมาวิ่งขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้โอ้ทองคำมีเป็น seasonal ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ seasonal ค่อนข้างชัดนะครับว่าไตรมาส3เนี่ยคือแย่สุดเลยนะครับส่วนไตรมาส4เนี่ยเป็นไตรมาสที่เราจะเห็นว่าในช่วง10ปีย้อนหลังเนี่ย ติดลบไปแค่ 3 ปีเองนะครับ
3 ครั้ง โอ้แต่ไตรมาส3ติดลบ6ครั้ง
ไตรมาส3นี้ลบเยอะมากครับไตรมาส3นี่แทบจะครึ่งครึ่งเลยหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับ จะเห็นว่าไตรมาส3เนี่ยไม่ค่อยดีอยู่ละก็ปีนี้ก็มาเหมือนกันเป๊ะเลยจะเห็นว่าไตรมาส3นี่คือราคาเนี่ยคือนิ่งมากแทบจะไม่ไปไหนเลยนะครับก็ไปลุ้นกันที่ไตรมาส4แล้วกันนะครับเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
วันศุกร์ที่เร่งตัวขึ้นมาแรงก็อย่าเพิ่งดีใจมากนะครับอาจจะยังไม่ผ่านพ้นช่วงไซด์เวย์ครับ
เออจริงเพราะว่าถ้าเกิดเราดู time frame 1 ชั่วโมงเมื่อกี้นี้ที่คุณชาเปิดคุณผู้ชมดูนะเราจะเห็นแบบโหแท่ง8 เมตรแต่พอดู time frame day สิไม่มีนัยยะอะไรเลย
ใช่ครับแท่ง time frame day เห็นว่าขึ้นมาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพราะว่า high ก็ยังต่ำลงเนี่ยถ้าตีเป็นเส้น downtrend ก็คือก็ยังถือว่ายังเบรกไม่ได้อยู่ครับ
ค่ะแต่เมื่อกี้นี้คุณแชมป์เอาสถิติ10 ปีมาคุณผู้ชมคิดต่อนะคือถ้าเหลือเวลาอีก1 เดือนที่ทองคำจะ sideway แล้วมีโอกาสเราให้น้ำหนักของมีโอกาสที่การปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะจุดรับจุดไหนที่จะเป็นจุดรับที่ดีที่สุดถ้าเราได้เห็นในเดือนกันยายนเพื่อที่จะซื้อแล้วถือต่อในไตรมาส 4
ครับก็ปกติเนี่ยจุดรับเนี่ยเราก็จะเห็นว่า แถวเส้นค่าเฉลี่ยแหละนะครับคือปกติหลักการเนี่ยเวลาเราอยากซื้อในจุดที่เราแบบ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบใครเนี่ยก็เปิดเส้นค่าเฉลี่ยมาเลยว่าเส้นค่าเฉลี่ยคือต้นทุนเฉลี่ยของคนทั่วไปนะครับเราก็จะมองว่าเส้นค่าเฉลี่ย20วันเนี่ยมันอยู่แถวประมาณใกล้ๆตรง 3,350 นะครับก็แถวนั้นแหละมันจะเป็นจุดรับที่ เริ่มสะสมได้คือบางคนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยว คนเห็นสถิติเนี่ยกันเยอะๆแล้วเขาจะซื้อกันไปก่อนหรือเปล่าไปรอซื้อไตรมาส 4จะไม่ทัน ก็คิดว่าใช้แถวประมาณ 3,350 เนี่ยในการเริ่มทยอยซื้อก็ได้ครับ
ค่ะแต่ในมุมกลับกันเราก็ต้องเผื่อในเรื่องของการที่สถิติอาจจะ error ก็ได้ 3,200
คือจริงๆเนี่ยนะครับเวลาเรามีสถิติแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดู pattern แหละว่า pattern มันฟอร์มรูปแบบอะไร
ค่ะ
จริงๆทองคำเนี่ยก็เป็น pattern รูปแบบของสามเหลี่ยมนะครับเวลาเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยปกติเราคุยกันว่าสามเหลี่ยมเราก็ไม่รู้หรอกมันจะเบรกฝั่งไหนแต่เวลาเรามี่สถิติ
สามเหลี่ยม ใช
back up ว่าอ๋อไตรมาสสี่มันชอบเบรกขึ้นดังนั้นเราก็จะมองว่าสามเหลี่ยมเนี่ยน้ำหนักน่าจะเป็นการเบรกขึ้นมากกว่าถ้าเราอยากรอ confirm ก็รอเบรกสามเหลี่ยมแล้วค่อยเล่นก็ได้ส่วนจุด stop loss ถ้าเกิดสถิติมันจะผิดเนี่ยเรา stop ตรงไหนดีก็แถวประมาณ 3,320 ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมในฝั่งด้านล่างนั่นเองครับ
ค่ะอันนี้โหแต่ว่าดูแนวรับด้านล่างก็แข็งแกร่งเหมือนกัน test 3 ครั้งแล้วเนี่ยแล้วก็ขึ้นต่อแต่ว่าพอมันเป็นสามเหลี่ยมที่แคบลง
ใช่ครับ
แคบลงแคบลงอันนี้ก็ลุ้นแอบจะลุ้นอยู่เหมือนกันถ้ามันเป็นอย่างที่คุณแชมป์ว่าจริงๆอาจจะปลายเดือนกันยาพอดีก็ได้นะ
ครับ
เราอาจจะได้เห็นทองคำเลือกทาง
ใช่ครับมันจะ ใช่ครับแปลว่าใกล้แล้วล่ะนะครับน่าเบื่อมานานในตัวทองคำน่าจะใกล้สนุกอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คือทองคำ silver นะคะไหนดูลูกพี่หน่อยสิลูกพี่ชี้นำไปด้านไหน
<laughs> ลูกพี่ตัวนี้ก็จะเห็นว่า ทิศทางก็ยังแข็งกว่าอยู่ดีนะครับจะเห็นว่าวันศุกร์เนี่ยอันนี้เร่งมาเนี่ยทำ new high นะครับตัวของทองคำเนี่ย ขึ้นมาไม่ทำ high แต่ silver นี่คือขึ้นมาทำ high นะครับก็ยังมองว่า silver ก็ยังแข็งกว่าตัวของราคาทองคำนะครับแต่แนวรับมันอาจจะไกลนิดนึงเพราะว่าแนวรับมัน38นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยแถวประมาณ40สำหรับตัวของ silver ครับก็ sideway up ชัดกว่าทองคำครับ
ลูกพี่บอกเดี๋ยวคือไม่ได้บอกว่ามันจะเหมือนกันแต่ว่าให้ดูเปรียบเทียบกันไปแล้วกันเพราะว่าที่ผ่านมาต้องบอกว่า silver outperform กว่าทองคำนะคะดูที่ค่าเงินบ้างค่ะ
ใช่ครับ สำหรับตัวของค่าเงินบาทนะครับ ก็แข็งค่าลงมาแต่จะเห็นว่าแข็งค่าลงมามันก็ไม่ได้ทำให้แนวโน้มมันเปลี่ยนนะครับก็ถึงแม้แท่งเนี่ยจะเป็นแดง ยาวเลยนะครับแต่ว่าทิศทางหลักเนี่ยก็ยังถือเป็นกึ่ง sideway ถึง sideway down เหมือนเดิมแหละนะครับถ้าตีเป็นกรอบ sideway ก็ประมาณนี้นะครับแนวรับด้านล่างก็32.1 นะครับประมาณ 32.1 ก็เป็นแนวรับส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยประมาณ 32.8 นะครับตอนนี้ก็ 32.4 ก็อยู่ตรงกลางเลยนะครับค่าเงินก็เล่นยากเหมือนกันในช่วงนี้เพราะว่าแหว่งในกรอบแคบมากครับ
เพียงแต่เมื่อวันศุกร์ตอน3 ทุ่มก็เห็น ที่แบบว่าโหแท่งแดง8 เมตรเหมือนกัน สำหรับค่าเงินบาทนะคะ
<laughs> ใช่ครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มครับ
ยังอยู่ในกรอบไซด์เวย์ ก็นานแล้วนะรอบนี้นานมาก
ใช่ครับก็ถือว่าเงินบาทเนี่ยก็ sideway เนี่ยนานมากละแต่เงินบาทอะ seasonality มันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเหมือนทองคำนะครับแล้วก็อาจจะลุ้นว่าตัวที่จะเบรกจาก sideway ก่อนจะเป็นทองคำเงินบาทก็อาจจะต้องรอไปก่อนละจนกว่าจะเห็นอะไรเข้ามาใหม่ๆครับ
ค่ะจริงๆพี่นึกว่าลดดอกเบี้ยแล้วแบบบาทน่าจะอ่อนแต่ไม่เลย
ไม่ออกเลย
<laughs> ไม่อ่อนเลย ไม่อ่อนเลยแล้วแถมยังแข็งค่าเพิ่มขึ้นด้วยนะคะอันนี้เป็นในส่วนของ future นะ single stock future วันนี้มีตัวไหนทำกรอบอะไรให้เราเห็นบ้างไหมคะ
สำหรับตัวของ Single Stock Future เนี่ยเราอาจจะ ชอบตัวของPlan B นะครับเพราะว่าตัวของ Plan B เนี่ยผมไปย้อนมาดูเนี่ยจะเห็นว่าไอ้จังหวะรอบของการฟื้นตัวมาแต่ละรอบเนี่ยมันจะชอบมี pattern คล้ายๆกันก็คือว่าเส้น downtrend เนี่ยเบรกได้แล้วก็ stochastic เนี่ยออกจากเขต oversold นะครับวันนี้เราจะเห็นว่าก็เป็นวันแรกแหละที่ราคาเนี่ยเบรกเส้น downtrend แล้วก็ stochastic ออกจากเขต oversold จะเห็นว่า
อืม
ท่านี้เนี่ยเล่นมา 2 ครั้งแล้วในปีนี้นะครับมาดูรอบที่ 3 ว่ามันจะเล่นท่าเดิมอีกหรือเปล่านะครับนี่ก็เพิ่งจะเบรกขึ้นมาพอดีสำหรับตัว Plan B ครับ
โอ้พอจับ pattern แบบนี้แล้วแบบโอ้มันมีจุดสังเกตเหมือนกันให้คุณผู้ชมไปทำการบ้านต่อเพิ่มเติมแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแชมป์มากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้เห็นมุมมองกันทั้งหมดละ